สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Phueksa Ribbon Art and Craft กันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานเลยใช่ไหมคะ วันนี้นะคะปุ้มก็จะมาพาเพื่อนๆทำผอบมงคลนั่นเองค่ะ นี่นะคะน้องก็หน้าตาน่ารักแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะ สามารถตกแต่งเป็นอย่างอื่นได้เลยนะคะ อันนี้ปุ้มก็จะตกแต่งเป็นสังวาลเล็กเนาะ นี่นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ้มด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำได้เลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์ของเรานะคะก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ มีเพียงริบบิ้นนะคะ 4 เส้นนะคะ ความยาวเส้นละ 65 เซนติเมตรนะ วันนี้ปุ้มใช้เป็นริบบิ้นกากเพชรทึบนะคะ นี่ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านนะคะ จากนั้นเนาะเราก็จะเริ่มทำนะคะ โดยการที่ เราก็จะเริ่มพับริบบิ้นนะคะ ให้ปลายริบบิ้นทั้งสองด้านนะคะ ห่างกันประมาณ 1 นิ้วนะ แบบนี้นะคะ เอาด้านที่เป็นกากเพชรหันออกนะ จากนั้นนะคะเราก็จะมากดตรงนี้ให้เป็นรอยพับ แล้วเราพลิกริบบิ้นนะคะ ให้ด้านที่ยาวกว่าอยู่ด้านบนแบบนี้นะ จากนั้นเราจะทำการขึ้นฐาน8นะคะ ก็คือขึ้นเป็นเหมือนลูกส้มเลยนะคะทุกคน ถ้าใครเคยทำลูกส้มแล้วเนี่ยไปก่อนได้เลยนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยนะ มาพร้อมๆกันนะคะทำไปพร้อมกับปุ้มเลยค่ะ ริบบิ้นเส้นที่1นะคะ ตั้งตรงขึ้นแบบนี้นะ เส้นที่2นะคะ คล้องเส้นที่1แบบนี้ค่ะ เส้นที่3นะคะ คล้องเส้นที่2แบบนี้ เส้นที่4นะคะ สอดเข้าห่วงของเส้นที่1แบบนี้นะคะ แล้วหยิบเส้นที่3นะคะ ลอดเข้ามา แบบนี้เลย นี่แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะทำการขึ้นฐาน8เนาะ โดยการที่เราหยิบริบบิ้นนะคะ เฉพาะเส้นบนนะคะ พาดเฉียงขึ้นไปแบบนี้ค่ะ เห็นไหม ปุ้มจะยึดมุมตรงนี้เป็นหลักนะคะ เราก็ทำให้ครบนะคะ 4 เส้นนะคะ หยิบเฉพาะเส้นด้านบนนะ และเส้นสุดท้ายนะคะ ให้เรา หยิบขึ้นมาแล้ว เราสอดทับเส้นแรกนะคะ แบบนี้นะ มันจะได้เป็นการล็อกริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นเราจะได้ไม่หลุดนะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาขึ้นลูกโซ่กันนะคะ หยิบริบบิ้นขึ้นมา4เส้นค่ะ เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ หยิบริบบิ้นขึ้นมาเส้นที่1นะคะ จากนั้นนะคะให้หยิบริบบิ้นเส้นทางด้านขวานะคะ มาพาดทับแบบนี้ค่ะ เป็นเส้นที่2 เส้นที่3ค่ะ พาดทับเส้นที่2 และเส้นที่4นะคะ พาดทับเส้นที่3 ริบบิ้นด้านบนจะมีทั้งหมด4เส้นนะคะ จากนั้นให้เราหยิบริบบิ้นเส้นแรกที่เราหยิบขึ้นไปนะคะ วางลง แล้วหยิบริบบิ้นเส้นด้านข้างที่อยู่ข้างล่างอะค่ะ ขึ้นมาทับ ให้ด้านบนมี4เส้นเหมือนเดิมนะคะ ปล่อยลง หยิบขึ้นมาทับ ปล่อยลง หยิบขึ้นมาทับ ปล่อยลง หยิบขึ้นมาทับ ปล่อยลง ทีนี้มันจะไม่มีริบบิ้นให้เราหยิบขึ้นไปทับแล้วใช่ไหมคะ ให้เราเอาริบบิ้นที่อยู่ข้างบนเส้นล่างสุดนะคะ เส้นนี้นะ สอดเข้าริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านข้างค่ะ นี่แบบนี้นะ เมื่อกี้อะค่ะ เราปล่อยเส้นนี้ลงใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอาเส้นด้านบนข้างล่างนี่มาสอดเข้าช่องนี้ ลอดริบบิ้น1เส้นนะคะ นี่นะ เส้นถัดมานะคะ ก็เข้าช่องเดียวกันค่ะ ลอดริบบิ้น2เส้น นี่ มาออกช่องที่2นะคะ แบบนี้ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดเข้าช่องเดียวกัน ลอด3เส้นนะคะ มาออกช่องที่3 จากนั้นนะคะ เราค่อยๆดึงให้กระชับ ค่อยๆไล่ดึงทีละเส้นนะคะ อย่าดึงแรงนะคะ ไม่งั้นริบบิ้นเราจะยับนะคะ แล้วมันจะเป็นรอยเนาะ มันจะไม่สวยนะคะ มันจะจัดทรงยากนะคะ เวลาจัดทรง แล้วก็ค่อยๆดึง เห็นไหมคะ ริบบิ้นจะค่อยๆม้วนมาเป็นทรงแล้วนะคะ เราดึงแค่ประมาณนี้นะคะ แค่พอตึงมือเนาะ จากนั้นพลิกกลับมานะคะ แล้วไล่ดึงให้กระชับอีกนิดนึงนะคะ ทีนี้เราจะทำการพาดริบบิ้นนะคะ โดยเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ เป็นเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ แล้วนับไปทางซ้ายของริบบิ้นนะคะ นับไป3เส้นนะคะ 1 2 3 นะคะ ให้เราเอาริบบิ้นพาดลงหน้าเส้นที่3แบบนี้ค่ะ เห็นไหม อันนี้ริบบิ้น3เส้นนะคะ แล้วก็พาดลงตรงนี้ แล้วก็เวียนไปทางซ้ายนะคะ ริบบิ้นเส้นทางซ้ายนะคะ ก็ หยิบมานะคะ แล้วก็พาดลงในช่องถัดกัน เห็นไหม มันจะถูกพาดด้วยริบบิ้น3นะคะ พาดไปค่ะ เราไม่ต้องนับแล้วนะ เราสามารถหยิบแล้วพาดได้เลยนะคะ ทีนี้พอพาดครบแล้วมันจะเหลือริบบิ้นอยู่3เส้น เส้นต่อไปที่เราจะพาดอะค่ะ มันไม่มีเส้นคั่นแล้วนะคะ ให้เรา สอดเข้านี่ค่ะ ริบบิ้นเส้นนี้ นี่เมื่อกี้เราพาดเส้นนี้ลงนะคะ แล้วเราก็หยิบเส้นถัดมาสอดเข้าตรงนี้ ลอดริบบิ้น1เส้น ถัดมาเส้นที่2นะคะ สอดเข้าช่องเดียวกันนะคะ ลอดริบบิ้น2เส้น เส้นที่3นะคะ สอดเข้าช่องเดียวกันค่ะ ลอดริบบิ้น3เส้น 1ช่องมีริบบิ้นเพียง1เส้นนะคะ ถ้าออกมากกว่า1เส้นแสดงว่าเราสอดผิดนะเพื่อนๆแล้วก็พลิกกลับมาค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับ คราวนี้มันจะกระชับง่ายนะคะ เพราะว่ามันเริ่มแน่นแล้วนะ ทีนี้เราจะทำการพาดริบบิ้นนะคะ เราก็สอดไปตามแนวเลยค่ะ นี่ มันจะลอดริบบิ้น3เส้นนะคะ เห็นไหมเอ่ย ก็จะลอดออกมาแบบนี้นะคะ เราก็พาดเก็บให้ครบทุกเส้นเลยค่ะ ค่อยๆเก็บไปนะคะ ใครที่สามารถทำลูกส้มได้ก่อนนะคะ ไปรอได้เลยนะ นี่ แล้วก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้วิธีการที่เราจะทำนะคะ เราจะทำด้านบนเนาะ เราหยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ เป็นเส้นไหนก่อนก็ได้นะ จากนั้นนะคะ ให้เราพลิกริบบิ้น แบบนี้ค่ะ เห็นไหมมันจะเป็นโบเนาะ พลิกริบบิ้นนะคะ ให้ปลายชี้ไปทางด้านขวา แล้วก็พลิกริบบิ้นกลับหลังนะคะ ให้ปลายชี้เข้าหาตัวเองแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราสอดตรงนี้แหละค่ะ ตรงฐานของตัวมันเองนะคะ สอดเข้าไปเลย ลอดริบบิ้น1เส้นนะคะ ออกที่ฐานเลย แบบนี้นะ นี่นะคะ แล้วก็จะได้เป็นแหลมๆแบบนี้นะคะ เราก็ทำวนไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ สอดที่ฐานของตัวเองนะเพื่อนๆ ดึงแค่พอตึงนะคะ ตึงมันก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ มันจะคลายเป็นเรื่องปกตินะคะ แบบนี้เดี๋ยวเรามาจัดทรงเนาะ ก็ทำให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ ทีนี้วิธีการสุดท้ายนะคะ ใครจะใช้มือจับแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ค่อยๆแตะ ถ้าสำหรับปุ้มนะคะ ก็คือจะใช้นี่เลยค่ะ หนังยางรัดแกงนะคะ ก็คือ ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ไล่จัดกลีบค่ะ เห็นไหมคะ มันจะไม่คลายออกแล้วรอบนี้นะคะ ก็ค่อยๆไล่จัดกลีบไป อย่าดึงแรงนะคะ เพราะว่าบางทียางมันจะหลุดเนาะ แล้วเราก็ค่อยๆตะล่อมเข้าค่ะ ค่อยๆกดเข้าเนาะ ค่อยๆแต่งนะคะเพื่อนๆ ตรงไหนมันแบบว่าอันเล็กไปเราก็ทำการถอยริบบิ้นนะคะ ให้กลีบมันเท่าๆกันนะคะ ระวังด้วยนะ แล้วของปุ้มก็จะใช้นิ้วยึดไว้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้การตกแต่งตรงนี้ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ตัวปุ้มก็จะใช้เป็นสังวาลเล็กเนาะ ก็ใช้ปืนกาวนะคะ นี่แล้วเราก็แปะลงไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอให้กาวแห้งก่อนนะคะ จับไว้แบบว่าให้กาวมันแห้งนิดนึงเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยปล่อย หรือว่าใครจะใช้เป็นตัวสังวาลใหญ่ก็ได้นะคะ มันจะมีเนาะ ที่มันจะใหญ่กว่านี้ค่ะ ขนาดประมาณสัก เกือบเกือบเท่าเหรียญบาทนะคะ เพื่อนๆ อันนั้นน่ะก็จะง่ายหน่อยนะคะ คือเราไม่ต้องมาทำการแบบว่าบีบตรงเนี้ยให้มันแคบมากนะคะ เพราะว่าอันนี้ปุ้มใช้เป็นสังวาลเล็กเนาะ มันก็เลยต้องแบบว่าจับให้มันเล็กนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรารอกาวแห้งนะคะ พอกาวแห้งนะคะ เราถอดหนังยางออกได้เลย ทีนี้เรามาเก็บริบบิ้นนะคะ เราก็คือจะพาดไปตามแนวเหมือนเดิมนะคะ ลอดริบบิ้น 3 เส้น นี่ก็จะออกแบบนี้เหมือนเดิมนะ ก็เก็บไปให้ครบทั้ง 8 เส้นเลยค่ะ ริบบิ้นนะคะ ส่วนเกินตรงนี้เราตัดทิ้งได้เลยนะคะ ตัดระวังระวังนะ ระวังโดนเส้นด้านล่างนะคะ และนี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ผอบมงคลของเรา นี่นะคะ หน้าตาก็จะน่ารักแบบนี้เลย และที่สำคัญนะคะ ยังสามารถใส่เหรียญได้ทีหลังนะ ใครจะทำขายทำเป็นตัวเปล่าได้เลยนะคะ นี่ผลงานของเรานะคะ ก็จะมีหลายสีสันนะคะ แบบนี้เลย น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ที่ใต้คลิปนะ มีข้อสงสัยคำแนะนำนะคะ หรือว่าข้อซักถามอยากจะสอบถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะคะ หรือใครนะคะที่ทำแล้วอยากจะอวดผลงานเนาะ สามารถนะคะส่งไปที่แฟนเพจเพจนี้ได้เลยค่ะ ก็เป็นเพจของปุ้มเองนะคะ ก็ชื่อเดียวกับช่องเลยนะคะ Phueksa Ribbon Art and Craft นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกัน ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปุ้มด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าปุ้มจะพาไปทำอะไร เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ